สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อลิน DIY นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ เสาวรสทานเยอะเกินเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม ห้ามพลาดค่ะ เสาวรสเป็นพืชท้องถิ่นของทวีปอเมริกา นิยมรับประทานผลสด หรือนำไปทำเป็นเครื่องดื่ม ลักษณะของต้นเสาวรสเป็นไม้เถา ใบเป็นใบเดี่ยว ลูกเสาวรสมีผลสีม่วง สีเหลือง หรือสีส้มอมน้ำตาล ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ ด้านในของผลเสาวรสก็จะประกอบไปด้วยเนื้อและเมล็ดจำนวนมาก มีรสชาติเปรี้ยวจัดและเปรี้ยวอมหวาน ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์เช่นกัน เสาวรสอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ ซึ่งมีปริมาณไฟเบอร์ที่อยู่ในเสาวรสจะสามารถช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลในร่างกาย และยังช่วยขับสารพิษในลำไส้ ป้องกันมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วย เสาวรสมีวิตามินซี ซึ่งสามารถช่วยทำให้ห่างไกลจากไข้หวัด อีกทั้งยังเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้ด้วยนอกจากนี้โพแทสเซียมที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในเสาวรสสามารถช่วยควบคุมการทำงานของหัวใจ และความดันโลหิตให้เป็นปกติได้ สารฟลาโวนอยด์และวิตามินเอในเสาวรสมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งปอดและมะเร็งช่องปากได้ เสาวรสเป็นผลไม้ที่บำรุงสายตาได้ดี เพราะไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยวิตามินเอเท่านั้น เสาวรสยังมีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย จากงานวิจัยนะคะ เขาพบว่าการดื่มน้ำเสาวรสมีส่วนช่วยทำให้ปริมาณวิตามิน A และวิตามิน E ในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น และยังทำให้ปริมาณไซโตไคน์ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบลดลง อีกทั้งการดื่มน้ำเสาวรสก็ยังช่วยเพิ่มปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้ ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซาท์แคลิฟอร์เนียและฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าเสาวรสมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ตับ ซึ่งอาจจะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มสูงขึ้น จนกระตุ้นเซลล์มะเร็งที่ตอบสนองต่อโกรทฮอร์โมนให้แบ่งตัวเร็วขึ้นได้ โดยผู้หญิงที่กินเสาวรสปริมาณ 1-4 ผลขึ้นไปทุกวัน อาจมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น 30% เราควรกินน้ำเสาวรสสลับกับการบริโภคผักผลไม้ และอาหารเพื่อสุขภาพอื่นๆ หมุนเวียนกันไป และควรดื่มน้ำเสาวรสที่คั้นสดไม่ผสมน้ำตาลหรือน้ำเชื่อม เพื่อที่ร่างกายจะได้รับประโยชน์จากเสาวรสอย่างเต็มที่ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับอริน DIY ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ